สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้มาฟังเจ๊วันมีเลขเด็ดตัวใดนะครับ ผมซื้อตัวใดไว้นะครับ ผม เด็ดเด็ดๆนะครับมื้อนี้ครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
อืม
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
อันนี้คือ แม่นค่ะสิมีสามคู่งวดงวดต้องหันที่ที่ที่บอกนี่สิซื้อแต่เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่เขาข้างบนข้างล่างเนาะค่ะงวดนี้มันซื้อไว้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แล้วก็ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
โอ้เลขมาก
แล้ววันนี้เขาซื้อไว้แล้วฝันค่ะวันนี้
เออฝันว่าจังได
ฝันว่าได้กินค่ะงวดต้องหันกับฝันว่าได้
เออ
โอ้
กิน
เออถ้าไม่ใช่เอก
ฝันว่าได้กินแล้วแล้ววันนี้ฝันว่าเที่ยวต้นเงินมาถวายปู่ก็เลยเอาใส่ในรถเก๋ง
อืม เออ
เต็มเต็มรถเก๋งค่ะ รถเก๋งนี่ทะเบียนสองเจ็ดแปดหก
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดหก
ค่ะ อันนี้คือเป็นทะเบียนรถที่เอาต้นเงินใส่ซื้อค่ะ
โอ้
แต่ที่ว่าฝันว่าได้เอาต้นเงินมาถวายคือซื้อเลขไว้อาจสิถือแล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ
โอ้แมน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 
ค่ะก็คือ
ซื้อไปแล้ว
ลงมาห่มก็ได้เจวันครับขยับลงมาห่มครับ
แม่นค่ะ
อืม
แดดเดี๋ยวนั่นว่าครับ
ซื้อไว้แล้วจองลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ
เอาแดดไม่ทางหลังมันแดด
ลอตเตอรี่ก็จองไปแล้วมีแต่ถ่ารับแต่เงินพี่น้องเอฟซีตัวท่าน
แม่นค่ะ ทารับแต่เงินอย่างเดียวค่ะงวดต้องค่ะก็นอนทารับเงินอย่างเดียวเลย
โอ้โต อืมเออ
อันถือแล้วเพิ่นก็โอนเขามาให้โลดค่ะ
โอ
อันเพ้ราะว่าอันสิจองเลขพวกเลขข้องเลขหยังไงสินะคะงวดต้องค่ะก็จองเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ในตอ
อืม โอ้
ครับผู้ใดกินฮอดเจวันครับ
งวด กับห้าศูนย์
กับฟังคักๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซีของเจวัน
เลขออกปุ๊บเพิ่นก็โอนเขาปั๊บเลยค่ะ
โอ้
งวดนี้จองเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
หนึ่งเจ็ด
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 แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าพี่น้องฝากก็พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ครับหน่วยบัญชี
เพราะว่าปู่ก็ว่าดูได้เก้าสิบเจ็ดนะคะ
อืม
เก้าสิบเจ็ดกับบ่แน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า
อืมอืมอืม
เพราะเพิ่นบอกว่า อันเพิ่นสิได้สร้างประตูโค้งนี่ ให้ให้แม่อันบายซีนี่
เออ
เก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบแปดนี่นะคะ
เก้าสิบเจ็ด
เออ
เอาไงว่าเก้าเจ็ดเก้าแปดพี่น้องครับ
ประมาณ ค่ะ แต่ว่าวัดตีไปเก้าสิบเจ็ดก็คือเก้าหนึ่งเจ็ด
โอ
เก้าหนึ่งเจ็ด
้
ค่ะเพิ่นก็เลยซื้อเก้าหนึ่งเจ็ดละเก้าเก้าหนึ่งละหนึ่งเจ็ดเนาะพอไหวเนาะแล้วก็เก้าศูนย์
เก้า แมน
คนจะซื้อไว้แล้วพี่น้อง
นั่นละค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านจะขารับแต่เงิน
แม่นค่ะหารับแต่เงินอย่างเดียวเท่านี้ค่ะ
โอ้ย
ซื้อมาแล้วหารับเงินอย่างเดียวเพราะว่าฝัน
เออ มั่นใจเจวันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝันดีค่ะแม่นค่ะแล้ว
ฝันฝันว่าจังไดแน่ก็ค่ะ
ฝันว่าซื้อเลขไว้อันตัวนี้นะคะก็คือเก้าศูนย์ซื้อไว้ต่อตองวดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่ล่ะค่ะ ซื้อไว้ต่องวดแล้วฝันเมื่อน่ะเลยเกี่ยวอันเงินมาถวายปู่เลยฝันว่าเอาต้นเงินใส่ในรถเก๋งรถเก๋งอันคันนั้นขายไปให้เพิ่นแล้วนะคะเนาะ
อืม อืม
ทะเบียนน่ะสองเจ็ดแปดหก
ขายไปแล้วขั้นที่ขายไปแล้วมั้งครับ
อ่าขายไปแล้วแต่ว่าฝันฝันว่าได้เอามาขับ เอาต้นเงินยัดใส่ได้หันนะคะ
อืม
ไอ้ยะ ว่ารถคันนี้บ่สิขนเงินพี่น้อง
ทะเบียน ทะเบียนสองเจ็ดแปดหกกับว่าเนี่ยนะคะเพราะว่าแม่คู่กับฝันตองวดกับทะเบียนหนึ่งหกแปดสี่ก็เล่นน้ำกันได้เนาะพอสวัยเนาะแปดหกเนาะ
แม่นครับแม่น
บ่แน่นะคะงวดนี้มันก็มักแปดหก
อืม
เพิ่มให้แปดหกนี่แหละค่ะ
แปดหก
แปดหก
ค่ะ
โอ้ยรถแกเงินตัวค่ะเจ๊วันนี่
เออ
แม่นมัน
รถแกงเงินพี่น้อง
ว่า ทะเบียนน่ะสองเจ็ดแปดหกที่ว่าเอาอันเอาเงินใส่ในหันนะคะเอาต้นเงินใส่ในหันอัดเงินมาจนเต็มบ่แน่เด้อาจ
เออ
ออก
เพราะว่าฝันงวดใดบ่มีพลาดเด้ค่ะ
ครับ
รถขนเงินพี่น้อง
ว่างวดงวดนั้นฝันว่าอั่นฝันได้ห้าศูนย์เก้าก็นำมาก็มาออกงวดต่อมาเนาะค่ะเนาะมาออกเก้าศูนย์ห้าเนาะ
อืม แม่นๆ
นั่นล่ะ
ๆ
หันวันฝันน่ะฝันได้จุดสามแปดก็ออกศูนย์สามแปดค่ะ
ถ้าได้ถ้าได้ฝันละผ่านยากพี่น้อง
เออ
แม่นค่ะหันหันได้ฝันนี่ เอฟ ซี มันสิถาวโลดแม่นบ่ออกแม่นบ่ออกนั่นก็ออกเป็นรายวันนะคะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
มันก็ถือกัน
อาอย่าลืมเด้อครับ รายวันเด้อครับเด้อ
ค่ะเพราะเนี่ยอาจเอาไป
รายวันก็ได้
เออ
ลงทุนเป็นนี่ก็ได้อาหารกลางวันอย่างเงี้ยสินะคะ
อืม อาหารกลางวัน
ค่ะ
เสี่ยเอกบ่ฝันบอกค่ะงวดนี้
เอาเสียเอกเขาเลยครับเขาเลยครับ
เสกฝันบ่เสก
มาพอดี
เนี่ย
โอ้เอาเอา
บ่แน่เด้ปู
เอานำเจ๊วันแล้วเรียบร้อย
ปูยิงปืนอยู่เด้ปูยิงปืนอยู่
<chuckles> โอ
ปืน้มามีแปดเนาะค่ะเนาะ
เออ ๆ ๆ
เลขรถอาจสิลดลงแปดสี่แปดแปดหกกันบ่ค่ะอาจสิลดลงเหลือแปดห้าก็ได้จังซี่นะค่ะ
เออ เออ ๆ
อ๋อ
เพราะว่าเลขรถเนาะ
ฮ้วย มาเตะเข้าโกบ่ไหวแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <chuckles> มักอยู่แหล้ว
เพราะไว้ก็มักแปดห้าบ่ค่ะ
<chuckles>
อันแปดห้านี่ปูว่าสิเอาปืนนี่ยิงหัวแม่สมพรนี่
เออ โอ้
ก็คือหัวกับหาเนาะค่ะเนาะ
เออ ๆแม่น ๆ หัวห้า
ค่ะหัวกับหากับหกเนาะ
หัวหก เออ ๆแม่น
อธิษฐานขอน้ำปูอย่าขอหน่อยเด้อขอเงินล้านบุญนะครับ
มันก็เลยบัดนี้ปูชั้นน้ำมะพร้าว ชั้นน้ำมะพร้าวแล้วเราปูเพิ่นว่าอั่นหกใส่ปาก
ปูมาขอหลาย
อ่า
เออ
หกใส่ปาก
หกก็คือหกมันบ่ไหวปากก็คือแปด
เออเออๆ แม่น
ก็หกแปดเตะเขาโกเจ้าของอีก <laughs>
โอ๊ยอีกแล้ว <laughs>
เอาทะเบียนรถแกเงินเนาะค่ะเนาะ
มักแห้ง
ทะเบียนรถแกงเงินพี่น้อง
อ่าค่ะ
หกแปด
แม่นค่ะหกแปดก็เลยซื้อไว้นี่อยู่นะคะ
ฝันว่ารถ พดแจเอาต้นเงินมาถวายหลวงปู่เนี่ย
ค่ะเอาเอาเงินเขาแน่รถคันนั้นล่ะค่ะ
ยัดอีกจริง
งวดนั่นนี่งวดที่ฝันว่าคนเขาในรถคันนั้นก็ออกได้ค่ะ ออก
อืม
เออ
สามตัวเลย
อืม
สองหาเก้าน่ะคันนั้น
เออ โอ้
แล้วคันคันนี้แม่นค่ะร่างร่างงวดนี่สิฝันแบบ
แสดงว่าเพิ่นฝันแม่น
เขานี่เขาสามตัวร่างงวดสิเขาโตดนะคะสิถือโตดสินะ
อืม อืม
แต่ร่างงวดก็สิตรงๆเลยฝันได้หาเจ็ดก็ออกหาเจ็ดจังสินะคะ
อืม
อ๋อ
ปูเพิ่นให้ค่ะ
เออ
ฝันได้หาหาเก้าก็ออกหาเก้าเลยเด้ค่ะ
อืม
มีงวดนี่ล่ะบ่ได้ฝันเห็นตัวเลขแต่ว่าฝันว่าได้เอาต้นเงินเขาในรถ
ต้นเงินโอ้
อาจสิซื้อไว้นี่คือเก้าศูนย์นี่อาจสิถือแล้ว
เออ เออ
<laughs> เก้าศูนย์นี่ปู่เพิ่นให้มันก็ซื้อไว้
บุญใหญ่ค่ะ
อ้าว
ต่องวด
ไสล่ะ
พอดีมื้อนี้ก็มาถวายต้นเงินเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
เก้าศูนย์เดี๋ยวพอไหว
เก้าศูนย์ ลืม
เก้าศูนย์นี่อย่าลืมเด็ดขาดเพราะว่ามื้อนี้วันที่เก้า
เนาะ
โอ้เก้าศูนย์อย่าลืมเด็ด
ๆเสียงยังเหรอครับ
อืม
โอ้วันฝนตก
เพราะว่า เพราะว่าประตูโค้งนี่ฉายาประตูโค้งกับเก้าศูนย์เนี่ยค่ะ
เด้ โอ
ฉายาประตูโค้งอันถุงพระสังกัจจายที่ปู่เพิ่นให้เป็นเฮ็ดมานะคะ
้ อืม
ครับบรรยากาศก็ฮ้อนเนาะครับเนาะ
ปู่เพิ่นเฮ็ดถุงพระสังกัจจายมาถวายปู่เพิ่นให้เก้าศูนย์
ก็รอช่วงอ่าปูเพิ่นเนาะครับเนาะปูเพิ่นไปธุระก็ได้มา
บัดนี้ เพิ่นเลยต่ออายุให้ให้แม่บายศรีแม่เพิ่นเลยต่ออายุให้แม่บายศรีต่อให้แม่บายศรีนี่เก้าสิบ
ได้แห่ต้นเงิน
อืม
เก้าสิบ
เอา
เก้าสิบงวดนั้นต่อให้เก้าเจ็ด
ค่ะ
ก็ออกเก้าเจ็ด
งวดนี้ต่อให้เก้าศูนย์
งวดนี้ต่อให้เก้าสิบค่ะเก้าศูนย์
อย่าลืมเก้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ อายุแม่บายสีเก้าศูนย์
งวดที่แล้วเจ๊วันได้จักบาทค่ะ
ก็ได้สองแสนอยู่ค่ะ
โอ้โต
นอนอยู่เฮียนซื้อๆก็ได้สองแสน <laughs> งวดนี้
ครับ <laughs>
หมานกันนาค่ะ
ตั้งใจซื้อเลยค่ะวันนี้งวดนี้งวดต้องหันนี้บ่ค่อยมีแห้งซื้อปานใดแต่ก็โทรซื้อ
โอ้
บอกเจเอกอะนะค่ะก็ได้ได้ทั้งสอง
สำบายเนาะงวดเนาะ
โอ้ขนาดเสื้อเล่นๆได้ตั้งสองแสน
ค่ะเอฟซี ก็ถามมาอันว่าน้องอันกันมักเลขตัวใดก็มักเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
อืม
งวดต้องหันเนาะค่ะเนาะ
อืม
จนลืมบอกพี่เพิ่นจะตองงวดก็จนลืม
ถอยรถใส่รถผู้ใดวะลืม
อันห้าศูนย์อันเก้าแว่นตาผู้เฒ่าอะน่ะ
เออ
ค่ะ
ห้าสิบอะน่ะค่ะ
เออเออเออ
แว่นตาปูปูให้ไปตัดระยะสายตาปูนี่ห้าสิบเขาบอกเจ๊เอกนี่สิบเก้าวันแล้วมาใส่กัน
เออ
ห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์เก้า
โอ
เลขก็อ้อกเก้าศูนย์ห้า
โอ้ตรงตรง
สามตัวเลขค่ะพ่อไหว
ตรงตรงๆเลยแล้วเนี่ยอืม
แมนค่ะ
ตรงตรงๆเลย
แมนค่ะแล้วก็บ้านเลขที่แม่ครู่
อืม
ค่ะ
เมื่อนั้นปูให้วันนั้นซื้อ พวงมาลัยมาถวาย
เออ
เก้าสิบแปดพวงให้เอามาส่งบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ดเลยค่ะ
แมนแมนแมน
ศูนย์เจ็ดกับห้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเออคือข้างบนทั้งล่างครับอืม
ห้าศูนย์แมน ออกทั้งบนทั้งล่าง แมนค่ะ
งวดนี้หยิบใบหลายบ่ค่ะลอตเตอรี่
งวดนี้นี่มากมากก็คือเก้าศูนย์นั่นแหละค่ะ
อืม
เก้าศูนย์พี่น้อง
จักใบละค่ะงวดนี้
แต่จองแล้วอยู่ค่ะก็เดี๋ยวนี่ละเพิ่นเอามาส่ง
ดึงไว้ บ้านนี้นะ
ค่ะบ้านไหนนะเพราะว่าผู้ใดทักมากอะหาเก้าศูนย์มาให้แน่เด้อนี่นะคะ
<laughs> เออ
นี่ละค่ะน้ำแต่น้ำน้องเพิ่นเพิ่นท่านเอา
หยิบไปเด้อพี่น้องจะชอบน้ำเจบ้านเก้าศูนย์ว่าซั่น
ค่ะ เก้าศูนย์เมื่อแม่บายสีเพิ่นมา แล้ววันนี้เก้าศูนย์นี่นำมาแต่ใด
เออ
เมื่อนั้นเลขออกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ถามหาพ่อไหวอะค่ะไข่มดแดงบ่เนา
โอ้ไข่มดแดงพ่อไหวอ่ะโอ้
ไข่แม่นค่ะเพราะว่าปูปูให้ไปซื้อไข่มดแดงพ่อไหว
ย เออ
บ่ไหว
งวดนี้
บ่
พยาบาลยังไงท้อง
โอ้ยหงายท้อง
<laughs> ออกเจ็ดศูนย์โอ้ยคิดฮอดพ่อไหว
ก็ก็บ่หงายดอกได้ศูนย์เจ็ดใบหนึ่งอยู่
แม่นค่ะ
อืม
อืมได้ศูนย์เจ็ด
เออได้ศูนย์เจ็ดใบหนึ่ง
ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อได้เจ็ดศูนย์ <laughs> แต่ว่าก็ได้
เออ
ได้หลายอยู่
จักมันหลงมาได้ใส่ดอกศูนย์เจ็ดก็ได้จนลืม
เพิ่นอัน
ตัวเลขเกวันครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ
แม่ครูวัดฝันตองวดว่าเพิ่นไปแย่ไข่มดแดง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อืม
ไข่มดแดงเต็มกระเป๋าเพิ่น
แปด
อืม
ปู่ก็เลยเว้าแต่เรื่องไข่มดแดง
แปดหกเก้าหนึ่งและเก้าศูนย์
อืม
มันก็เลยว่าบ่แน่
หนึ่งเจ็ดลงไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับปลายจอพี่น้องเอฟ
ไข่มดแดงก็ย่อมาจากเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เท่านั้น
ซี
แมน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 
พอไว้เนาะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อพ่อไหวเก้าศูนย์นี่นำมาหลาย สิ้นปีมา
เน้นดูดู
แม่นค่ะ
เน้นดูดูได้เก้าศูนย์เน้นบ่
แม่นค่ะ
อืม นี่เก้าศูนย์เอาบาทนี้
อันอันผู้ใดมักหกเก้าหกใส่หกศูนย์เก้าศูนย์นั่นแหละค่ะ
เออเออไข่มดแดงพอไหวบ่เน่าแล้วเด้อครับเด้อเป็นแล้ว
แม่นค่ะ แม่นเป็นแล้วไข่มดแดงเป็นแล้วเอางวดนี้ปู่ก็ว่าใครไปซื้ออีกแน่ไปซื้อไข่มดแดงอยู่ อยู่ประเทศเพื่อนบ้านน่ะร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ครับผมเอานี่ครับ เอฟ ซี ครับ
กับเขาอันน้องอันเลยเด้ค่ะนี่เขาลอกเลขหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เออเขาล็อกเลย เออเจวันกัดแห่งว่าลอตเตอรี่นี่มีเท่าไหร่เหมาหมด
ค่ะเก้าศูนย์นี่บ่เนี่ยน้ำจนออกพอไหว
เก้าศูนย์นะครับ เออ
คือไข่มดแดงนี่ล่ะน้ำจนออกอีหลีค่ะ
ค่ะ แต่ว่าปูกะปูกะทิ้งไทยไว้อยู่ไข่มดแดงบ่เน่าเด้องวดนี้ลูก
แม่น
แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
งวดนี้อีกบ่ค่ะ
งวดนี้ปูยังเงียบมาอยู่ค่ะไข่มดแดงก็ได้ค่ะก็อย่าทิ่มเด้อืค่ะ
อ ม
ก็บ่แน่อาจออกศูนย์เจ็ดแล้วอาจสิมาออกเจ็ดศูนย์ก็ได้
แมน
ค่ะ
เพราะว่าปู่ว่าเขาขี้คร้านหมุน
แมนแมน เออ <laughs>
ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเก้าเจ็ดศูนย์ไปเลยเออ
เนาะเข้าไปค่ะ
ค่ะ
สามตัว
ตัวเลขจากเจวันครับพี่น้องตัวเลขจากเจวันครับ
ค่ะ
เพราะว่าปูปูเว้า
อันมากหลายกับเก้าศูนย์นี่แหละค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด
เทียเดียวแล้วปูก็เงียบไปเลยเนาะสำหรับเจ็ดศูนย์งวดนี้ค่ะ
อืม
ก็ฟังปูไปอีกเทียหนึ่งก่อนเนาะค่ะ
ค่ะแม่นค่ะจังใดให้ได้ตัวใดเดี๋ยวบอกเขาไว้เทื่อนึงค่ะเดี๋ยวจะบอกทั้งสองเทื่อนึงค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ค่ะบัดสุดท้ายก็สรุปให้เจ๊แตงโมเอาสรุปให้ เอฟ ซี แน่มักเจ็ดศูนย์นี่ล่ะเนาะ
<laughs>
เขียนให้เจ๊แตงโมอยากสรุปอยู่ค่ะมื้อนั้น
ฮอดฮอดไอ้
พอฮอดมื้อแล้ว
ส่งสุดท้ายก่อนเนาะจะสรุปอีกทีนึงอ่าฟังเจวันสิสรุปตัวเลขอีกทีนึงนะครับเด้อมือสุดท้าย
ต่างคนค่ะแม่น แม่นค่ะ เพราะว่ากับฟังปูฟังปูไปก่อน
อ่ากับฟังปูน้ำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าปูเพิ่นสิสรุปให้ตัวใดปูสรุปเลขนี่โอ้ยโปะโปะเด้ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ งวดใดนี่บ่มีพลาดเนาะ
แม่นครับ
เข้าไว้ ค่ะสรุปสรุปแต่ละงวดนี่บางเทื่อเข้าบนล่างเลย
แม่นแม่นแม่น
สามตัวพร้อม เอฟ ซี เพิ่นก็ถือนำ ค่ะ
โอ้
งวดนี้ล่ะจังได๋ก็ให้ได้ทุกคนล่ะค่ะ
อืม
จังได๋ก็ต้องมาสรุปให้ล่ะ
แม่นแม่นแม่นต้องให้ได้ทั่วประเทศ
ค่ะ แม่นค่ะ ฝันว่าได้กินแล้วค่ะจังได๋ก็ได้เลยล่ะค่ะต้นเงินก็เต็มรถแล้ว
อืม <laughs> เออ
รอมันจะไปแดงนะครับไปมาบอกได้ดี
บ่แม่นเที่ยวหน้า
หยิบจับไว้เด้อค่ะเก้าศูนย์เพื่อได้เพื่อบ่มางวดนี้เนาะ
อ่าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่เจวันมักที่สุดเป็นบ่
ค่ะมากที่สุดก็คือเก้าศูนย์
มักที่สุดเลยเก้าศูนย์วงให้พร้อมครับเอฟ
ค่ะ
ซี ครับ
มาเก้าศูนย์
วงให้พร้อมนะครับมักเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดร่องค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดลองเอาของพอไหวคือเก้าหนึ่งเหรอ
ค่ะ ค่ะเก้าหนึ่งกึ่งเก้าอ่ะกลับพร้อมเดี๋ยวอันเดี๋ยวว่าสิว่าบ่กลับให้ล่ะ
โอ้ กลับพร้อมกลับเอาเนาะครับเนาะ เออ เออ
ค่ะ
กลับเอาเด้อ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
นี่มาไก่เจ้าไก่ไอโฟนก็หลาย
เพราะว่ามันเต็มมันเต็มหน้ากระดาษ
ค่ะ
โอ้เป็นสามตัว
ค่ะ
ครับ
สามคู่นี่แหละค่ะงวดต้องหันจะให้แค่สองคู่
เออ
ค่ะ
เนาะ
สองร้อย
แต่ว่ากลับไปกลับมามันก็ส่งหลายซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นอันเฮาซื้อบ่กลับเดี๋ยวตับแตก
แล้วดูดีกันแล้ว
แม่นอีหลีนั่นล่ะอ่าคือเลยบ่กลับตับแตกสิว่า
ค่ะ เสี่ยเอก ค่ะเสี่ยเอกก็มักหาศูนย์ยังว่าต้องหันมันก็ใส่หาศูนย์
เออ เออ
เสี่ยเอกมักอีหยังก็งวดนี้
กลับบ่ล่ะเสี่ยเอก
ฟันได้ตัวใดก็งวดนี้
กันเรียกกันยังก็
เอาขอกล้องนะครับเสียเอกขอกล้องได้ไหมครับขอกล้องได้ไหมครับ
<laughs>
เลข
ขอกล้องนะ
แม่นอีหลีล่ะเนาะ
เลขตัวเลขตัวเดียวกันก็ไม่คู่แหละ
อ้าวครับทักทาย เอฟ ซี
เออ
ห้าห้าสี่
อ่าสวัสดีครับเสี่ยเอกสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ะ
สวัสดี
อ่าเสี่ยเอกกลับมานะครับ
<laughs>
ได้
เด้อ เอฟ ซี เสี่ยเอกครับผม
มันเห็นว่าเลขออกห้าสี่เลย
เออ
โอ
ค่ะ
้ เลขออกหาสี่
แม่คู่กับสี่หาแล้วก็ <laughs> ตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกันเองเนาะ
ห้าสี่กับนั่น
เออโอ้ยเลขสี่หาคือบ่งามของพ่อไว้ดิ
กับแปดกับแปดกับแปดยังก็ กับแปด
ไปหา
แปดห้า
อืม
ครับผม
ครับผม
ทะเบียนรถไอ้ต้นเงินมาเมื่อนี้ก็ทะเบียนรถปูละค่ะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
เสียเสียเอกคนมีเห็นตัวคนซื้อตัวงวดไปเด้ ครับแปด แปดห้าครับอัน หนึ่งแปดมันว่าเสี่ยเอก
แม่นครับแปดห้ากับหนึ่งแปด
อืมเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อยู่สองสามใบ
เดี๋ยวไปแบบของมันก่อน
ครับผม
ค่ะโอเจรอแป๊บนึงค่ะ
อาเกวันมาโซ่แล้วบาดนี้ ครับ
อันนี้ซื้อเมื่อกี้นี่
กระทรวงรอนะครับเนาะเพราะว่า
แปดสี่ป่ะ
อ่าปูวัดเทศท่องเพิ่นนั่น
อ่า
ยังบ่มาครับผมสาธุ
นี่ค่ะก็ได้ตัวเลยนี่ จัดมาแล้วนี่
โอ
เออ้เนี่ย
โอ
ยครับเอฟ
กินพี่น้อ้ง
ซี ครับ
จัดมาแล้วครับพี่น้อง
เก้าศูนย์ค่ะนี่
มาแล้ว
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับผมอีกรอจักหน่อยนะครับเด้อช่วงเปิดพุ่ม
แล้วก็ ตัวนึงคือ
ค่ะผู้ใดมัก
แปดห้าห้าแปดนี่
เรื่องแห่ต้น
น้ำเจวันก็
แหละค่ะ
เงินก็รอจักหน่อยครับ
จัดเนาะมักน้ำเสี่ย
อาญา
เพราะว่าก็
เอกก็
ได้พี่น้อง
รอเจ้าอาวาสเพิ่น
จัดค่ะ
แปด
ปูเพิ่น
ตาม
สี่ครับ
ติดธุระอยู่
นี้ค่ะ
แปดสี่
แปด
บ่หลาย
แปดสี่สี่แปดครับ
เอาช่วยนะเก็บวัดจักหน่อยนะครับ
แปดสี่สี่แปด
ของเสี่ยเอกครับพี่น้อง
อ่าเบิ่งนะครับเด้อนี่เกวันเพิ่นดึงเนาะครับเนาะ
แปดสี่สี่แปด มักกระซื้อกันนะครับเด้อ
ค่ะ
เป็นประแพงหรอกครับ
ค่ะคิดว่างวดนี้มีแปดนะคะ
ต้องมีแปดแล้วครับไม่มี
ครับ
อืมแม่นบ่
แปดหน้าแปดหลัง
งวดเมื่อกี้นี่มีโชคมีลาภหลายไปกว่าเกวัน
อ๋อ
ก็ได้
เจวันกับเจเอ
สองแสนอยู่ค่ะ
สองแสนครับ
กรับประกันคุณภาพพี่น้องเจ
ค่ะ
โอ้ยบ่พลาดจักงวดนะ
แปดมาแน่นอน
ฟันธงว่าแปดมาแน่นอนวันนี้
ครับเด้อสองสองคู่นี่บ่พลาดจักเทื่อ
จักสิ
ได้
ตั้งแต่
แปดอิหยัง
ทุกงวดครับ
ค่ะตั้งแต่ปู่ให้มานี่วันซื้อเลข
โอ้เลขห้าแปดเลขแปดหาเจวันไหม
บ่เคยว่าบ่ถือจักเทื่อค่ะ
แม่นแม่นแม่น
หาแปดกับสี่แปด
ถือทุกงวดค่ะ
ถือ
นำรถ
เพราะว่าปู่เพิ่นให้นี่เข้าไปตีปัญหา
ทุกงวด
เขียนไว้อย่างดีพี่น้องอย่าหลงค้นเจวันเขียนไว้เลย
ปู่ แม่น
เขียนไว้นาจะไร
อัน เพิ่นจองเพิ่นจองน้ำเพิ่นไว้บัดนี้เพิ่นก็เขียนชื่อไว้ค่ะเพิ่นก็มาส่ง
ครับผมสัญญาณลง
พอดีเพิ่นเอามาส่งอยู่วัดพอดี เก้าศูนย์
จะมีแปดสี่แปดห้าเก้าศูนย์นะครับ
นี่ค่ะหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดจะตามที่บ้อกนั่นล่ะค่ะ
โอ ครับอืม
นี่ครับตลาดกินแบ่ง
เรียนแค่นี้ค่ะนี่ซื้อแค่นี้
ค่ะสำหรับเลขแปดสี่กับเลขรถปูคือเอานอกขั้นขาวค่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเมื่อนั้นเนาะค่ะ
เลขมาเขา
อันแม่สมพรมาหาปู่เด้
ค่ะ
เพิ่นขี่รถทะเบียนห้าห้าห้าแปดมา
อ่ามาเบิ่งแม่คู่นะครับเนาะแม่คู่
โอ้
นี่ล่ะค่ะ
ที่มาของแปดห้า
อืม
เพิ่นเพิ่นให้แม่สมพร
ใช่ไหม
เพิ่นให้แม่สมพรแปดหยังเสียเอก โอ้ห้าห้าเก้าแม่นบ่
ห้าเก้า
เลขรถเด้อค่ะเลขรถก็คือห้าแปด
ครับ
เออ
เพราะว่าทะเบียนรถแม่สมพรห้าแปดวันตีบ่มีพลาดถอยตามต้นไม้ก็ออกห้าแปดมื้อนั้นบอกแม่สมพร
เออ เออแม่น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 
เต็มเต็มเลยนะ
บ่แน่ห้าแปดอาจสิขึ้นมาเนาะ
แม่นอีหลีเอาเตะเขาโกพอไหวอีกแล้วครับ
แม่น <laughs> ปืนได้ปืนยิงหัว
ขอบคุณขอบคุณเจวันครับ
เออเออ
ได้ค่ะ
ค่ะ
หัวกับหาหัวหาหัวหกนี่ค่ะจัดไปเลยค่ะแล้วมึงไม่คู่ไม่คู่กับฝันดีอยู่
เออ โอ้ยแม่ครูซื้อลอตเตอรี่อีกแล้วครับ เอฟ ซีครับ
ค่ะ ไม่คู่มันก็มีตัว
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับผมตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ